สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดประกันสังคมช่วยคนว่างงานจากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ทางประกันสังคมเร่งเยียวยาผู้ประกันตนว่างงานเหตุสุดวิสัยกรณีสถานประกอบการถูกสั่งปิดชั่วคราวจากการได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า นางสาวลัดดาแซ่หลีผู้อำนวยการสำนักสิทธิประโยชน์ในฐานะรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวถึงความพร้อมในการดูแลผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ว่าขณะนี้สำนักงานประกันสังคมเร่งให้ความช่วยเหลือเยียวยาและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกันตนพร้อมให้บริการจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยแก่ผู้ประกันตนตามประกาศกฎกระทรวงการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งผลให้ลูกจ้างไม่ได้ทำงานเนื่องจากนายจ้างหยุดประกอบกิจการไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนเนื่องจากทางราชการมีคำสั่งให้ปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อทำให้ไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติและผู้ประกันตนไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้นมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างรายวันไม่เกินเก้าสิบวันซึ่งขั้นตอนการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนต้องดำเนินการยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนโดยกรอกแบบขอรับประโยชน์ทดแทนสปส สองขีดศูนย์หนึ่งทับเจ็ด พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้และแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ของตนเองแล้วนำส่งให้นายจ้างรวบรวมแบบเพื่อบันทึกข้อมูลลูกจ้างตามแบบสปส สองขีดศูนย์หนึ่งทับเจ็ด และหนังสือรับรองในระบบ e-service บน ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และส่งเอกสารทั้งหมดให้สำนักงานประกันสังคมจังหวัด เขตพื้นที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ทางไปรษณีย์ลงทะเบียนภายในสามวันทำการนับแต่วันที่บันทึกข้อมูลในระบบ e-service อย่างไรก็ตามนายจ้างผู้ประกันตนมีข้อสงสัยติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ทั้งสิบสองแห่งจังหวัดสาขาที่ท่านสะดวกท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ